สวัสดีครับนะครับผมช่างหัสนะครับ ก็วันนี้มารีวิวนะครับเป็นกล่อง นะครับ ตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นกล่องอีกรุ่นหนึ่งที่ นะครับ หน้าตาสวยนะครับ ก็คือ ถ้าเรียกเป็นรุ่นก็คือรุ่น V Series นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น 5.2 นะครับ มีขนาดลึก 16 กับลึก 20 นะครับ วันนี้ก็มารีวิวให้ดูนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นกระจังโปร่งนะครับ ระบายอากาศได้ดีนะครับ ดึงอากาศ เข้าข้างในได้ดีนะครับ ก็2ชั้นนะครับ เป็นตะแกรง2ชั้นนะครับ ก็แข็งแรงนะฮะเรื่องความแข็งแรงนี่โอเคเลยนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นไฟวิ่งนะครับ มีลูกบิดนะครับ มีลูกบิด ข้างซ้ายข้างขวานะครับ อยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็จะมีไฟวิ่งนะครับ อันนี้จะเป็นไฟวิ่ง5ดวงนะครับ ขึ้นไปเป็นแถว5ดวง แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีสวิตช์นะครับ ก็จะมีที่ใส่ไฟ on กับ protect นะครับ ข้างหลังก็จะเป็น พัดลมนะฮะใส่พัดลม 4.5 นิ้วนะครับ2ช่องนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นแท็บลำโพง XLR นะครับ Balance Input นะครับ ใส่ได้หมดนะครับ มีช่องใส่กระบอกฟิวส์นะครับ ครบเลย ก็เอามาให้ดูกัน มีสีดำนะครับ สีดำก็จะดูสวยงามนะครับ มีแถบสีขาวนะครับ เพิ่มความโดดเด่น โอเคนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ต้องการติดต่อสอบถามเพิ่มเติมยังไงก็สามารถติดต่อผมนะครับ ทาง ช่องทางที่ผม ใส่ ID Line แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะฮะ ก็โอเค คลิปนี้ผมช่างหัสก็รีวิวแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ